นี่คือ น้องนะคะ แล้วก็คนที่อยากเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ
น้องไม่สนใจ
ว่าเราไง เล่นกับเราปะ
แล้วน้องก็คือเอ้ยสนใจนะคะมาแล้วมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่มาไม่มากินหมูทอดอะโฟร์กินปะหมูทอด
มาแล้วมาแล้ว
แค่นี้หรอ หนูดมแค่นี้หรอ เหม็นเหม็นหมูเหรอไปอาบน้ำก่อนไหมให้ไปอาบน้ำก่อนปะถ้าไปอาบน้ำแล้วหนูจะให้จับปะ
แมวมืน
เหมือนชีวิตพังอ่ะ แมวเหมือน
วันนี้
ชีวิตพี่แม่งพังเลยว่ะ
แมวมืนของจริง มันจะตกใจไหมอะ
เออ
ตกใจ
น่าจะไม่ เอาเบาๆสิ
มึงพูดให้เป็นเสียงเดียวกันสิล่ะ
เอาลงเอาลงได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้อนแม่หน่อยลูกเออ
เออออนไว้ออนไว้
นั่นก็คือพี่กูดีใจมาก พี่กูพยายามมากอะกูพูดเลย กับผู้ชายยังไม่พยายามขนาดนี้นะวาซัน
ไหนบ้านเลยเนี่ยตัวเนี้ยมั้งสุดหล่อขอจับหน่อยได้ไหม
ไม่อาบน้ำเลยนะ
นะคะ พร้อมแล้วไปดูกันกับแฮชแท็กติ๊กบิ๊กบราเดอร์และศรรามค่ะมีข่าวเรื่องที่คุณติ๊กอะฉะฝีปากกับคนอื่นใน IG ที่มาเม้นเสียเสียหายหายๆตลอดเวลา เพราะว่า
เรามันก็แอบแง้มตลอด เราอ่ะ พี่ก็หลบไงเข้าใจไหม